วันนี้อากาศดีนะป้านะ
อืม ไม่ร้อน
อืมวันนี้ไม่ร้อนเลยอ่ะ
ลมทั้งวันเลย
เขาบอก14เป็นต้นไปจะหนาวไง แต่ดูตามกราฟแล้วน่าจะ16หนาว
น่ะ อ่ะ
เนี่ยให้มันหนาวมั่ง
แต่วันนี้ถือว่าอากาศดี
เออ
ไม่มีแดด
ไม่ ไม่ร้อนไม่หนาวกำลังดี
ไม่ร้อนไม่หนาวไม่มีแดด
แค่นี้ก็พอแล้วนะพูดถึงนะ
อืม
อยู่แค่นี้ก็โอเคแล้ว ไม่ร้อนเกิน
ไม่ใส่น้ำตาล
จ้ะ
ลุงเป็นยังไงบ้างป้า
ลุงเสียไปแล้ว
เหรอ
อ้าว
อ
เหรอื
ม
นานยังคะ
5 เดือน
5 เดือน
เหรอ วันนั้นที่ป้ามาคุยยังอันนี้อยู่เลยนะ นี่5 เดือนแล้วเหรอ
5 เดือน
หนูไม่เจอป้า
เออเขา
หนูไม่เจอป้านานขนาดนั้นเลยนะ แล้วนี่ป้าอยู่กับใครอะทีเนี้ย
อยู่กับลูก
มีหลานให้เลี้ยงไหมป้า
หลาน ก็หลานก็วันนั้นพ่วงมาหลาน 21แล้ว
ไม่ต้องเลี้ยงแล้วอันนั้นเขาโตแล้ว
อ๋อ ไม่มีหลานเล็กใช่ไหม
ไม่มี
จ้ะ
แล้วก็
<coughs>
ใส่น้ำตาลสอง
จ้ะ
แยกถุง
ได้จ้ะ
หลานก็ลูกของลูกชายที่มาซื้อน้ำมะพร้าวเยอะๆ
ครับ อ่าอ่า
จ้ะ นึกว่าอยู่คนเดียวเหงา
อืมโอ้ขนาดอยู่หลายคนก็เหงาเหมือนกันแหละ
เคยไป
อืม
เพราะว่า
ไหนมาไหนด้วยกันนะ
ใช่คือไปไหนก็ไปคู่หมด
ใช่เคยแบบ
ครับ
ไปไหนด้วยกันคุยกันอะไรกันมันก็เหมือนขาดอะไรไป
อืม ทำงานด้วยกัน มันก็เหงาอะ
บ้านคนเยอะก็ไม่คุยกัน
เออใช่พี่ใช่ใช่
โทรศัพท์คนละเครื่องที่บ้าน8 คนนะ
ไม่คุยจิ้มโทรศัพท์
พอ นั่งกินข้าวมันยังบ่นเลย
ใช่
อืม
อันนี้คนแก่ไงเล่นไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์ก็นั่งคุยกันได้
ก็เล่นแต่ว่าไปไหนไปด้วยกัน พอตอนเย็นเนี้ยก็เดินด้วยกัน
อ่า เย็นไปไหนก็ไปด้วยกัน
อืมไปด้วยกันไปตลาดก็เขาจะพ่วงตลอดเราเขาไม่ให้เราขับอะ
อืม ใช่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดไงพอมันหายไปมันก็เหมือน
ใช่ มันใช่แล้วพอเดินไปอันนี้ก็ของเขาอันนั้นก็ของเขาของเขาทั้งบ้าน
อืม มันก็จะดูเหงาเหงา
ทั่วบ้านเลย
โหอยู่ด้วยกันมา ถ้าเหมือนจะเหมือนทั้งชีวิตอะนะ
กี่ปีอะ เกือบ เกือบ50 ปี
นะถ้าเกือบ50
อืม
ปีนี้ก็เกือบจะทั้งชีวิตเราแล้วนะนิดเดียว มันเหมือนมันอยู่ด้วยกันจน
อืม จริงๆมันก็50แหละถ้าคิดตั้งแต่เรียนเลยนะตั้งแต่
จ้ะ
ครับ
เจอกันตั้งแต่เรียน
อืม
แล้วเขาเป็นคนอยู่ไม่นิ่งไงอยู่บ้านก็เป็น ช่างทำโน่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็แก๊กๆนะ
เออใช่แล้วทีนี้พอเราหยิบตรงนั้นก็เครื่องมือของเขาอันนี้ก็เครื่องมือของเขาบางทีโอ้เราก็ใช้ไม่เป็นเครื่องมือ
เออ เอาไว้ให้ลูก
ลูกก็ไม่เอาลูกก็ไม่ทำอะไรก็จ้าง
ไม่เป็นไงนะ
เขา เขาไม่เอาก็พ่อเก่ง พ่อทำหมดทุกอย่าง
พ่อทำให้หมด
อ่า
เออพอถึงเวลาลูกทำไม่เป็นใช่แล้วบางที
เขาก็เลยทำให้เป็น
เขาก็ไม่เอาด้วยอย่างเราไปทำสวนกันอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เอา
มัน
เขาไม่
อ่า
ร้อนไงสมัยเนี้ย
ชอบ แต่เราคนแก่เราก็เออไปออกกำลังกายแล้วก็เก็บโน่นมากินเก็บนี่มากิน
ใช่
ครับ
ปลูก
ก็ความสุขไง
เออเราปลูกโน่นปลูกนี่ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงอย่างเงี้ยเราก็ชอบ
ใช่ใช่
แต่ลูกเขาไม่เอา
นั่นแหละมันกลายเป็นความสุขของเราอันนั้นน่ะ
เออแต่ลูกเขาไม่เอาเขา
อืม
มันไม่ใช่ความลำบาก
เราก็ทำให้มันหมดเวลาไป
เออ เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็ยังว่าเห็นไหมแม่ เป็นภาระไหมมีสวนน่ะเป็นภาระเปล่า
ฮัลโหล
อ่า
เขาก็พูดอย่างนี้อีก
<laughs>
พิเศษไอพิเศษห้าครั้งใช่ไหม
เออ ไม่หรอกก็ความสุขของแม่บอกเลย
อืม อยู่คนเดียวก็เหงาเวลา
เขาบอกแค่พาเราไปมองไปดูเงี้ยก็ดีแล้วเขาก็ยังไม่ไป เขาไม่เอาเขาไม่ชอบ
ไม่สั่ง
อืม
อืม
ไข่ไข่ของมาแล้วแหละแล้วก็สั่งไข่ เอาอย่าง
ความชอบก็บังคับกันไม่ได้
ใช่
ใช่ครับ
ไม่มันพอมันถึงอายุอ่ะมันก็จะต่างกัน
เอาระเบิด เอาโรตีชีสมะพร้าวอ่อนอันหนึ่ง
ห้า
มะพร้าว
ไข่ไข่อัน ไข่ไข่ด้วย ไข่มะพร้าวอ่อน
ชีส
ใช่
นานไหม
ไม่นานมาก
นะ
ไม่นานมาก เดี๋ยวนี้หนูว่าปลูกผักกินเองอะดี
อืม
ไม่มียา
แล้วเด็กแล้วไงอ่ะที่ทำ
อะไรอะ
ไข่มะพร้าว
มะพร้าวอ่ะ
ไข่มะพร้าว ไข่มะพร้าวหนึ่งไข่หนึ่งระเบิดห้าจ้ะ
เดี๋ยวนี้อะไรก็ยาทั้งนั้น
ใช่ บ้านหนูปลูกมะเขือปลูกอะไรอะไร
เออ
แม่เขาปลูก
ก็ปลูกกินเองอะดี
แม่เขาอยู่บ้านคนเดียวเวลาเราออกมาขายของเงี้ยเขาก็ทำของเขาไปกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊ก
ก็ไอ้เนี่ยแตงกวาฉีดตอนเช้าเย็นก็เก็บแล้ว
ใช่
เขาบอกว่า
ไม่ฉีดก็ไม่ได้มีแต่หนอน
เออเขาบอกว่าไม่ฉีดเขาก็อยู่ไม่ได้
ใช่
ครับ
แต่พอฉีดแล้วเราคนกินก็จะ อยู่ไม่ได้
ใช่
ก็ถั่วฝักยาวอ่ะ ลูกศิษย์บอกว่าอาจารย์อย่าซื้อกินนะอย่าซื้อกินบ้านผมยังต้องเว้นร่องไว้ตัวเองกิน
อืม
อืม
ต้องเว้นร่องของตัวเอง
ใช่เขาว่าถั่วฝักยาวยาเยอะ
มันหนักครับ
ยาเยอะ
ถั่วฝักยาวอะ
กินต่างกันเลยนะปลูกกินเองกับซื้ออะถั่วฝักยาวอะ
ใช่ใช่
ยาวแตงกวา
ปลูกกินเองนี่หวานอร่อยเลยอะ
เดี๋ยวนี้ผักอะไรก็น่ากลัวหมด
แต่เพี้ยมันชอบลง ที่บ้านปลูกพอเพี้ยนั่นเพี้ยก็ลง
อืม
หนอนกินเพี้ยลง